มาในช่วงแรงสกิดนะคะ ตอนนี้ค่ะ รัฐบาลเขาย้ำเตือนพี่น้องประชาชนนะว่าระวังตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพถูกหลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ รายละเอียดเป็นมันบือติดตามได้ในช่วงของแรงสกิดสกิดข่าวค่ะ
แรงสคิดสกิดข่าวค่ะ
แรงสคิด สกิดข่าว
รัฐบาลย้ำเตือนประชาชน ระวังตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพถูกหลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์จ้า สวัสดีจ้า ตอนนี้ต้องมาย้ำเตือนพี่น้องประชาชนกันเรื่อยๆเลย เพราะว่านางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเขาออกมาย้ำเตือนประชาชน ระวังตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนะมิจฉาชีพมันใช้อุบายหลากหลายในการหลอกลวงที่ต้องบอกว่าแยบยลสร้างความน่าเชื่อถือ เรื่องนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวัง โดยเฉพาะการชักชวนให้ลงทุนในรูปแบบต่างๆที่มักจะใช้ผลประโยชน์ตอบแทนในอัตราที่สูง เพื่อจูงใจให้หลงเชื่อทำให้ประชาชนเนี่ยนะก็เลยตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพได้ง่าย ต้องบอกว่าเหตุแบบนี้เนี่ยนะพบว่าสูญเสียเบี้ยหลายล้านบาทเลยนะจ๊ะ ถึงแม้ว่ารัฐบาลเขาได้เน้นย้ำให้หน่วยงานได้เกี่ยวข้องเฝ้าระวัง และก็ตรวจสอบอย่างใกล้ชิด แต่ว่าก็ยังมีประชาชนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพอย่างต่อเนื่อง จากรายงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พบว่า สถิติคดีออนไลน์ที่ประชาชนแจ้งความผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม โดยคดีหลอกลวงให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่สามสิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยนะก็มีการแจ้งความจำนวนสูงถึง สองหมื่นสามพันหกร้อยสิบหก คดี ยอดความเสียหายรวมสูงว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทสำหรับเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็มียอดการแจ้งความสูงถึง แปดร้อยเจ็ดสิบหก คดี ยอดความเสียหายก็รวมว่า หกร้อย ล้านบาท รัฐบาลเขาก็ห่วงใยประชาชน แล้วก็ย้ำเตือนประชาชนให้มีสติไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ทางนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันไซเบอร์ให้กับประชาชน ประชาชนเนี่ยนะก็สามารถติดตามรูปแบบการประชาสัมพันธ์กลโกงได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เตือนภัยออนไลน์ ดอท คอม หรือว่าจะเป็น Facebook เพจเตือนภัยออนไลน์ หรือว่าจะปรึกษาขอคำแนะนำได้ที่สายด่วนบชสอทหนึ่งสี่สี่หนึ่งหรือว่าศูนย์ พี ซี ที ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สาม ศูนย์ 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 น้องเจ้าหนุ่ยขึ้นให้บนหน้าจอแล้วนะจ๊ะ โดยผู้เสียหายก็สามารถติดต่อธนาคารของตัวเอง เพื่อทำการระงับบัญชี โดยธนาคารเขาจะออกแบงก์ไอดีผ่าน เอส เอ็ม เอส และก็ขอให้ผู้เสียหายนะแค่ไปแจ้งความกับตำรวจที่ไหนก็ได้ให้เร็วที่สุด โดยไม่ต้องคำนึงถึงท้องที่เกิดเหตุภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ย้ำว่าภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะจ๊ะ หรือว่าจะแจ้งความผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม จ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนอย่าจะหลงเชื่ออะไรง่ายๆ ให้เช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะลงทุนนะจ๊ะ บ๊ายบาย